ที่ยวซาปาน่ะเขามากันไม่ได้มันไกลไงก็ส่งเงินมาช่วยกัน ส่งเงินมาทำบุญด้วย
แล้วคุยกับแฟนบอกมันน่าสงสารนะคือแบบว่า
เดี๋ยว
ตอนมันตายมันอยู่คนเดียวอ่ะ
ผมว่าไม่รู้มัน มันอะไรมันเครียดมัน
แล้วผมโทรหาไอ้อ๋องนะแม่งร้องไห้ใช่ไหม
มันเครียดมันน้อยใจอะไรบางอย่างอะผมไม่รู้
แม่งบอกว่า ผมผิดเองพี่ผมผิดเองแล้วแม่งก็ร้องไห้บอกว่าเออเดี๋ยวคุยในไลน์แล้วกันสงสาร
ก็คิดว่าน่าจะ ยังว่าแหละสีเศร้าเนี่ยมันเหนื่อย อาจจะมีปัญหาทางเรื่อง แล้วก็เลยปล่อยตัวแบบ อะไรไม่รู้ไม่รู้เดาไม่ถูกแต่ผมก็เดาว่าน่าจะสถานการณ์คล้ายเงี้ยมาคนเราพี่มันอายุขนาดนี้มันไม่ได้เป็นโรคร้ายแต่แบบ มันเป็นที่รู้ก็คือมันเป็นนี่เป็นความดัน
แล้วมันเป็นในนี่ด้วยนะมันเป็นความดันเป็นอะไรหลายอย่าง
เหรอ
ใช่แล้วหยุดยาความดันไปด้วยนะ
ไม่รู้
ไอ้อ๋องมันพูดนะ
เหรอ
ยาไปพักหนึ่ง แล้วก็ไปตรวจอยู่นะ
เดี๋ยวไปซื้อแบท ไปเวไปเวเหรอ พี่เอามาป่ะเนี่ยนี่เป็นผ้าคลุมมีผ้าคลุมใช่แค่ผ้าคลุมแทนแมสนะ
มีแมสก็มี
<laughs> ดีแต่เกงในมา ผมไปผมไปตรวจการได้ยินมานะ เข้าแลบตรวจการได้ยินมา ถดถอยไปนิดหน่อยที่ความถี่ สี่ เค เฮิรตซ์ สี่ เค เฮิรตซ์ผมรู้เรียนรู้เรื่องความถี่ก็คุยกับ เจ้าหน้าที่เทคนิคการแพทย์อ่ะ พี่ครับเดี๋ยวผมขอรบกวนหน่อยว่า เอ่อ ความถี่ต่ำสุดกี่เฮิรตซ์ที่ผมเขาตรวจสอบกันแล้วก็สูงสุดกี่เฮิรตซ์ คุณมีความรู้เรื่องนี้ป่ะถ้ามีมันจะได้อธิบายให้ฟัง <laughs> เออทำไมมันไอ้ที่ จี พี เอส ผมเข้าโหมดมอเตอร์ไซค์บอกว่าเส้นนี้ วันเวย์สงสัยทางเข้าไปหรือเปล่า ไม่ใช่ เออใช่ถูกต้อง นี่มันอาจจะต้องวนไปทางทางอะไรดีวะซ้ายแล้วกัน